สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านค่ะวันนี้ต่ายจะพามาติดตามประเด็นดราม่าร้อนแรงในวงการวอลเลย์บอลโลกนะคะที่กำลังถูกพูดถึงอย่างมากในสื่อโซเชียลมีเดียโดยเฉพาะเป็นการพูดถึงอย่างมากในประเทศตุรกีค่ะเมื่อแอนนาดาเนซี่นะคะซึ่งเป็นกัปตันทีมชาติอิตาลีเจ้าของเหรียญทองโอลิมปิกเมื่อปี 2024 และในปี 2025 นี้ทีมชาติอิตาลีก็ได้คว้าชัยชนะนะคะก็คือคว้าเหรียญทองในรายการวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลกที่ประเทศไทยเราเป็นเจ้าภาพด้วยค่ะ ประเด็นดราม่าที่ต่ายจะมาเล่าให้กับแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยได้รับฟังกันนะคะเริ่มต้นเนี่ยมาจากหนังสือชีวประวัติของแอนนาดาเนซี่ค่ะซึ่งได้ถูกตีพิมพ์ออกมาในปีนี้นะคะปี 2025 นี้นะเนื้อหาในหนังสือเนี่ยได้เล่าถึงแมตช์สำคัญสำคัญในรอบรองชนะเลิศโอลิมปิกที่ปารีสเมื่อปี 2024 ค่ะที่ทีมชาติอิตาลีเนี่ยจะต้องเจอกันกับทีมชาติตุรกีซึ่งแอนนาดาเนซี่ใช้ถ้อยคำที่ค่อนข้างรุนแรงแล้วก็มีการเปรียบเปรยถึงนักกีฬาวอลเลย์บอลของทีมชาติตุรกีด้วยนะคะมันส่งผลทำให้แฟนวอลเลย์บอลของตุรกีจำนวนมากนั้นเกิดความไม่พอใจค่ะในหนังสือของแอนนาดาเนซี่นะคะเขาได้เล่าถึงบรรยากาศในสนามแข่งขันค่ะว่าตอนที่เธอเจอกันกับตุรกีนั้นแม้ว่าจะเป็นสนามกลางแต่คนดูแทบทั้งหมดนั้นก็เป็นแฟนวอลเลย์บอลของทางตุรกีเธอบอกว่าเสียงเชียร์ในสนามนั้นดังสนั่นมากๆจนทำให้เธอและทีมเนี่ยรู้สึกเหมือนว่าแข่งอยู่ในบ้านของคู่แข่งเลยทั้งๆที่มันเป็นสนามกลางค่ะแล้วเธอก็เขียนประโยคเอาไว้นะคะว่ามันเหมือนอยู่ในนรกจริงๆนะคะซึ่งเป็นประโยคภาษาอังกฤษนะคะอันนี้แปลเป็นไทยให้แล้วนะเธอได้อธิบายถึงแรงกดดันมหาศาลค่ะที่ทีมชาติอิตาลีจะต้องเผชิญนอกจากนี้แอนนาดาเนซี่เธอยังพูดถึงนักกีฬาตุรกีบางคนไม่ว่าจะเป็นเมลิซาวากัสหรือว่าคาราครูสโดยเธอบรรยายว่าพวกเขานั้นมีลักษณะที่โดดเด่นแข็งแรงดุดันร่างกายเต็มไปด้วยรอยสักทรงผมแบบพังดูแล้วดุดันมากๆและในสนามก็มักจะใช้ท่าทางที่เกรี้ยวกราดแข็งกร้าวมือไม้เยอะไปหมดเพื่อพยายามกดดันคู่ต่อสู้สิ่งที่เสียงวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยได้ตอบรับกลับมามากที่สุดนะคะก็คือการเปรียบเปรยของแอนนาดาเนซี่เนี่ยแหละค่ะที่บอกว่าผู้เล่นของตุรกีจากตอนแรกเนี่ยที่มีใบหน้าเหมือนเสือแต่เมื่อเวลาผ่านไปกลับค่อยๆกลายเป็นลูกแมวที่ปวกเปียกนะคะคำนี้แหละค่ะที่ทำให้แฟนวอลเลย์บอลของทางตุรกีนั้นไม่พึงพอใจเท่าไหร่ค่ะแล้วแอนนาดาเนซี่ก็ยังมีการพูดด้วยนะคะว่าสิ่งที่ทำให้ทีมชาติอิตาลีได้รับชัยชนะไม่ใช่เพราะการข่มขวัญหรือท่าทางที่แข็งกร้าวแต่เป็นเพราะกำลังใจรอยยิ้มและฝีมือของทีมชาติอิตาลีจริงๆเธอได้เขียนเอาไว้แบบนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นข้อความที่โอ้โหค่อนข้างรุนแรงเหมือนกันนะคะและหลังจากที่เนื้อหานี้ ได้มีการเผยแพร่ออกไปสื่อในตุรกีค่ะอย่างสื่อฮาร์เบเลอร์นะคะแล้วก็อีกสื่อหนึ่งคือเนเฟสกาเซสตี้แล้วก็สื่อวอลเล่ 24 นำไปเผยแพร่ค่ะก็ยิ่งทำให้แฟนวอลเลย์บอลของทางตุรกีนั้นเดือดหนักค่ะหลายคนมองว่าแอนนาดาเนซี่นั้นไม่ให้เกียรติทีมชาติของพวกเขาแล้วก็ยังดูถูกแฟนวอลเลย์บอลชาวตุรกีที่ขึ้นชื่อเรื่องการเชียร์อย่างคลั่งไคล้นะคะคำพูดที่บอกว่าเหมือนนรกและคำพูดที่ได้พูดว่าเหมือนลูกแมวปวกเปียกถูกตีความว่าเป็นการเหยียดหยามทั้งทีมแล้วก็ถูกตีความว่าเป็นการเหยียดหยามวัฒนธรรมการเชียร์ทำให้ในโลกโซเชียลของตุรกีนั้นร้อนระอุค่ะเกิดกระแสถล่มอย่างหนักเลยนะคะแล้วก็มีการติดแฮชแท็กโจมตีบางคนนะคะก็ถึงขั้นมีการเรียกร้องให้ทางสมาคมวอลเลย์บอลของตุรกีออกมาตอบโต้ด้วยค่ะ แต่อีกด้านหนึ่งนะคะก็มีเสียงปกป้องแอนนาดาเนซี่เหมือนกันนะคะโดยที่กลุ่มที่ออกมาปกป้องแอนนาดาเนซี่เนี่ยเขาก็ได้บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยฉันเองก็มีความรู้สึกคล้ายๆกันกับแอนนาดาเนซี่นะคำว่าเหมือนนรกเนี่ยมันอาจจะเป็นคำอธิบายที่ค่อนข้างรุนแรงแต่แฟนวอลเลย์บอลตุรกีส่วนมากก็มักจะมีการเชียร์ที่ค่อนข้างโหดร้ายเพราะว่ามักจะข่มขู่คู่ต่อสู้ด้วยเช่นเดียวกันนี่นะคะก็ถือว่าเป็นกระแสที่ตอบโต้กันไปตอบโต้กันมานะคะหลังจากนั้นค่ะเขาก็ได้มีการรายงานข่าวนะคะจากทางฟากฝั่งตุรกีนะเขาบอกว่าสำนวนเชิงกีฬาที่ใช้ได้บ่อยเพื่อบอกว่าทีมที่แข็งแกร่งในตอนต้นเริ่มอ่อนแอลงเมื่อเกมดำเนินไปเนี่ยหลายๆ ครั้งในต่างประเทศนะคะก็มีการใช้คำพูดว่าเสือกลายเป็นลูกแมวเพราะฉะนั้นในกลุ่มที่ออกมาปกป้องแอนนาดาเนซี่เนี่ยเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วคำนี้มันก็ไม่ได้รุนแรงอะไรนะเพราะว่าวงการอื่นๆเขาก็ใช้กันแอนนาดาเนซี่เพียงแค่พูดตรงแต่เธอก็ไม่ได้ตั้งใจจะให้เรื่องเนี่ยมันใหญ่หรือว่าบานปลายไปขนาดนี้เหตุผลที่ทำให้ดราม่านี้มันบานปลายนะคะทุกคนก็เพราะทีมชาติตุรกีในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยทีมชาติตุรกีกลายเป็นทีมที่มีความแข็งแกร่งอย่างมากของโลกเลยก็ว่าได้แล้วแฟนวอลเลย์บอลของตุรกีนั้นก็มีความภาคภูมิใจในทีมชาติของตัวเองสูงมากๆดังนั้นคำพูดจากกัปตันทีมคู่แข่งก็เหมือนว่ามาลดทอนศักดิ์ศรีของทีมชาติตุรกีค่ะก็ย่อมส่งผลกระทบต่อความรู้สึกของแฟนวอลเลย์บอลชาวตุรกีทันทีอีกทั้งสื่อในตุรกีนะคะยังใช้พาดหัวข่าวแรงๆด้วยนะคะอย่างบางสื่อของตุรกีเนี่ยเขาก็เขียนพาดหัวข่าวเอาไว้เลยค่ะว่านี่คือคำพูดของกัปตันทีมชาติที่ถือว่าเป็นคู่แข่งของทีมชาติตุรกีเขาบอกว่าหน้าตาของพวกเรานั้นชั่วร้ายและดุร้ายคือเขียนไว้แบบนี้เลยค่ะมันก็ดูค่อนข้างรุนแรงมากๆนะคะหลังจากที่เกิดประเด็นนี้นะคะก็สะท้อนให้เห็นว่าในโลกของกีฬานั้นมันไม่ได้มีแค่การแข่งขันในสนามเท่านั้นค่ะทุกคนคำพูดนอกสนามก็มีผลต่อภาพลักษณ์แล้วก็ความสัมพันธ์ด้วยนะคะจากเดิมที่ดาเนซี่ต้องการจะแสดงความคิดเห็นในมุมของเธอเองแต่กลับกลายเป็นว่าความคิดเห็นของเธอนั้นมันไปกระทบต่อความภาคภูมิใจของแฟนวอลเลย์บอลชาวตุรกีค่ะ สื่อดังของทีมชาติตุรกีเนี่ยเขาก็ได้มีการเขียนพาดหัวข่าวนะคะก็คือเขียนรายงานข่าวเอาไว้นะคะว่าคำพูดที่น่าตกใจสำหรับทีมคู่แข่งเขาเขียนไว้ว่าหน้าตาของพวกเราชั่วร้ายและดุร้ายมาก แอนนาดาเนซี่ดาวเด่นของทีมวอลเลย์บอลหญิงอิตาลีแชมป์โอลิมปิกและแชมป์วอลเลย์บอลหญิงโลกได้แสดงความคิดเห็นที่น่าตกใจเกี่ยวกับทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติตุรกีในหนังสือของเธอที่เพิ่งตีพิมพ์ออกไปไม่กี่เดือนก่อนหน้านี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งความคิดเห็นของเธอเกี่ยวกับคาราครูสและเมลิซาวากัสซึ่งได้รับความสนใจอย่างกว้างขวาง สื่อของตุรกีได้เขียนรายงานข่าวต่ออีกค่ะว่านักกีฬาวอลเลย์บอลที่เคยคว้าแชมป์โลกโอลิมปิกและรายการวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกอย่างแอนนาดาเนซี่เขาตีพิมพ์หนังสือชื่ออันซองโนดีโอโรแปลว่าความฝันสีทองหนังสือเล่มนี้มีเนื้อหาพิเศษจากอาชีพของเขาดาเนซี่ลงแข่งขันกับตุรกีในรอบรองชนะเลิศโอลิมปิกปี 2024 ที่ปารีสและได้เจอกันกับคาราครูสรวมไปถึงวากัสความคิดเห็นของเขาที่พูดถึงในหนังสือนั้นกลายเป็นประเด็นในโลกสื่อโซเชียลมีเดีย นักวอลเลย์บอลตุรกีโดยเฉพาะวากัสและคาราครูสจอมพลังตะโกนใส่หน้าของเขาทำท่าทางดุร้ายหลังจากทำแต้มได้ทุกครั้งและก็จะมีอาการข่มขู่คู่ต่อสู้เสมอพวกเขามีร่างกายที่แข็งแกร่งมากบางครั้งก็ดูน่าเกรงขามรวมไปถึงทรงผมแบบพังรอยสักตามตัวมากมายบุคลิกเหล่านี้ทำให้พวกเรานั้นได้เจอกับสิ่งที่ท้าทายการสู้รบกับพวกเขามันเหมือนตกนรกนี่คือถ้อยคำที่แอนนาดาเนซี่ได้เขียนลงไปในหนังสือของเธอนะคะนี่นะคะที่มันกลายเป็นประเด็นขึ้นมาค่ะทุกคนแต่อย่างไรก็ตามนะคะเรื่องราวดราม่านี้มันยังไม่จบค่ะจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีข่าวรายงานออกมานะคะว่าแอนนาดาเนซี่จะออกมาขอโทษหรือว่าชี้แจงเพิ่มเติมอย่างไรเกี่ยวกับประเด็นที่เกิดขึ้นค่ะคำพูดของเธอได้ทำให้เกิดการถกเถียงครั้งใหญ่ในวงการวอลเลย์บอลค่ะแสดงให้เห็นถึงพลังของแฟนวอลเลย์บอลชาวตุรกีที่พร้อมจะปกป้องทีมชาติของพวกเขาอย่างเต็มที่และสุดท้ายไม่ว่าผลจะเป็นอย่างไรนะคะแต่ก็มองว่าเรื่องนี้มันก็อาจจะกลายเป็นอีกหนึ่งประเด็นค่ะที่ในแวดวงกีฬาวอลเลย์บอลเนี่ยจะมีการพูดถึงในวงกว้างค่ะเอาละค่ะแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยมีความคิดความเห็นกันว่าอย่างไรสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ